สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตงานซ่อมนะครับ เป็นงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อม เครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า VooDoo ครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแจ้งเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ย ผมอาจจะมีการลงคลิปการเล่นเกมไว้บ้างนะครับ อาจจะลงหลายคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมต้องทำเวลาลงช่อง YouTube ครับ ให้มันได้ตามกฎของเขานะครับ ยังไงผมต้องแบบ กราบขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนที่ของใครนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องทำเวลาเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งว่าผมเลยนะ <laughs> ขอเถอะครับผม ยังไงก็มาดูลำนี้กันก่อนนะครับ VooDoo ครับ ลำนี้ก็ใช้เวลาซ่อมมาประมาณ 3-4 วันได้แล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องบินที่สภาพสาหัสที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ซ่อมเครื่องบินมา <laughs> บอกตรงๆเลยนะ นี่ครับ ในส่วนของปีกนะครับ ที่ใช้ได้มีอยู่แค่นี้ครับ แค่นี้จริงๆครับ แล้วก็มาสร้างหลิบเพิ่มที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ สร้างหลิบเพิ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รื้อไม้เก่าออกหมดเลยนะครับ ไม้เก่านี่จะเป็นไม้ 1.5 มิลนะครับ เขาจะเสริมมาที่ 1.5 มิล ผมก็ใช้ไม้ 2 มิลครับ ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ แข็งมากครับตอนนี้ แข็งและหนามากครับ รับรองแก่งแข็งทนแน่นอนครับผม ในส่วนของหางนะครับ ตรง elevator เนี่ย อันเก่าเขาจะเป็นหลิบทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไม้ซี่ๆนะครับ ผมก็เอาไม้เต็มใส่ครับ ตรงนี้ใช้ไม้ 3 มิลนะครับ 2 แผ่นประกบกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไม้ 6 มิลไปเลยเนี่ย ไม้ 6 มิลเนี่ยโอเค คุณสมบัติของมันคือมันจะหนาถูกไหมครับ แต่เนื้อของมันเนี่ยมันจะนิ่มครับผม ก็เลยต้องใช้ไม้ 3 มิลครับ 2 แผ่น ไม้ 3 มิลเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงกว่านะครับ ก็เอาไม้ 3 มิลมาประกบกันเลยนะครับ นี่ครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม ไม่มีหักครับ ถ้าไม่ตกแบบ แรงๆจริงๆนะ ไม่หักหรอกครับตัวนี้ ตอนนี้ก็ยังเหลือส่วนหัวนะครับ ที่ต้องซ่อมครับนี่ครับ ให้ดูความหนักหนาของมันนะครับ <laughs> โหดร้ายถูกไหม นี่ครับ ส่วนทุกอย่างนะครับ ส่วนอื่นที่ยังใช้ได้เนี่ย ก็ขัดกาวออกครับ เพราะว่าลำนี้เนี่ยติดสติกเกอร์มาครับ แล้วกาวเนี่ยยืดเลยนะครับ ฝังเข้าไปในเนื้อไม้ คือขัดยากมากครับ แล้วในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เลาะออกใหม่ แผงใหม่หมดเลยนะครับ ในส่วนของปีกนะครับ เดิมทีจะมีแฟบนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาแฟบออกแล้ว แล้วก็จะใส่ aileron อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าพี่เขาต้องการ aileron อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เดิมทีจะเป็น อะไรอะ ซุ้มล้อเอ้ยไม่ใช่ดิที่เก็บล้อครับผม แต่ว่าพี่เขาไม่ได้ใส่ retract เนาะผมก็เลย ปิดไปเลยทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง servo ใส่ flap นะครับ ก็ปิดไปเลยเหมือนกันครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนที่จะต้องทำต่อไปนะครับ ก็จะเป็น rudder นะครับ rudder เนี่ยเดี๋ยวจะใช้ไม้เต็มเหมือนกับตรงนี้นะครับทำนะครับ เราจะไม่ใช้ไม้ที่เป็นซี่ระแนงแบบที่เขาให้มานะครับ จะใช้ไม้เต็มแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นไม้3 มิล2ชั้นประกบกันนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ วันที่เสร็จงานเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม ก็ถ้าใครมีงานพังงานที่ว่ารักจริง ๆนะครับ เอามาให้ผมซ่อมได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ เราก็คิดไปตามราคาของนะครับ ซ่อมไม่แพงครับ ซ่อมกับผม ซ่อมราคาพี่ๆน้องๆครับ เพราะว่า ผมทำช่องนี้เพื่อสร้างคอนเทนต์ครับ ผมไม่ได้มาฟันกำไรใครอะไรนักหนาหรอกครับ อยู่กันอย่างพี่น้องครับ อยู่กันอย่างสังคมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ